สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่องค์การค้าของสกสคมอบอุปกรณ์การเรียนและสื่อการศึกษา ช่วยเหลือโรงเรียนที่ประสบอุทกภัยค่ะ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมด้วยนายพัฒนะพัฒนทวีดล รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รับมอบสิ่งของเครื่องใช้ อุปกรณ์การเรียนและสื่อการศึกษา อาทิเช่น ชุดนักเรียน หนังสือเรียน อุปกรณ์เครื่องเขียน และอุปกรณ์ทำความสะอาดมูลค่า 200,000 บาท จากองค์การค้าของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อนำไปมอบให้กับโรงเรียนที่ประสบอุทกภัย ด้านว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการกพฐ.ได้กล่าวว่า จากสถานการณ์อุทกภัยปัจจุบันมีนักเรียนที่ได้รับผลกระทบประมาณ 17,000 คน โดยสพฐ.ได้จัดสรรงบประมาณสำหรับช่วยเหลือและฟื้นฟูไปยังโรงเรียนที่ประสบอุทกภัยแล้ว และได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังเพื่อช่วยเหลือสถานศึกษาที่ประสบอุทกภัย เพื่อรับแจ้งเหตุและเข้าช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที ทั้งนี้ขอขอบคุณองค์การค้าของสกสค.ที่ให้การสนับสนุนสิ่งของเครื่องใช้ อุปกรณ์การเรียนและสื่อการศึกษาในครั้งนี้ และสพฐ.จะทำการจัดส่งให้กับโรงเรียนต่อไป
ครับตอนนี้จากเหตุ อุทกภัยในภาคเหนือที่ผ่านมานะครับ วันนี้ขอเรียนว่าวันนี้โรงเรียนบุคลากรนักเรียนครูเราเนี่ยได้รับ ผลจากการ เกิดอุทกภัยในถึง 17,000 กว่าคนนะครับ ในเบื้องต้นนี้เราก็ได้ดูแลเยียวยานะครับจัดงบประมาณลงไปในการปรับปรุงในการปรับปรุงซ่อมแซมในส่วนที่จำเป็นเร่งด่วนที่กระทบต่อการเรียนการสอน อันที่สองก็คือจัดงบลงไปเพื่อ กวาดล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็ส่วนที่3คือเราจัดงบช่วงที่กำลังประสบภัยเนี่ยเราจัดถุงยังชีพ ไปดูแลให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ และหลังจากนี้นะครับเรากำลังตรวจสอบสำรวจว่าสิ่งของจำเป็นต่อการเรียนการสอนเช่นหนังสือเรียนอุปกรณ์การเรียนชุดนักเรียนอะไรเหล่านี้เสียหายเท่าไหร่นะครับ วันนี้เราก็ได้ตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยขึ้นที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และวันนี้ต้องขอบคุณทางองค์การค้านะครับสกสค.ที่ ได้มาร่วมการบริจาคทั้งหนังสือทั้งเครื่องแบบนักเรียนอุปกรณ์การเรียนรวมทั้งอุปกรณ์ทำความสะอาดซึ่งวันนี้สิ่งที่ต้องการเยอะที่สุดเท่าที่ผมลงพื้นที่ไปดูก็คืออุปกรณ์ในการทำความสะอาดเพราะว่าน้ำท่วมครั้งนี้จะเอาดินและโคลนลงมา ในโรงเรียนต่างๆนี่เป็นดินโคลนไปเต็มหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการเยอะที่สุดคือ อุปกรณ์ในการทำความสะอาดนะครับวันนี้ทางองค์การค้าสกสค.ก็นำมามอบให้ซึ่งเดี๋ยวทางสพท.ก็จะจัด นะครับอุปกรณ์เหล่านี้ลงไปมอบให้กับโรงเรียนนะสถานศึกษาต่างๆที่ประสบอุทกภัยเพื่อ ล้างทำความสะอาดนะหนังสือเรียนที่จมน้ำหายไปกับน้ำก็จะได้ กลับมาทดแทนให้นักเรียนสามารถจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติครับ